ที่ออฟพูดมานี้น่าสนใจ
ครับ
ตุรกีนี่คือหนึ่งในสมาชิก NATO นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นสมาชิก NATO รุ่นแรกๆ ไม่ใช่แรกที่สุดนะครับ เขาเข้า NATO ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง คำถามคือในครั้งนี้เนี่ยคู่ที่จะเป็นประเทศที่เป็นกลางในการที่จะทำให้คู่เจรจา มีความรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจ จะต้องเป็นคู่เจรจาที่ที่ปูติน ผมใช้คำนี้ปูตินเซเลนสกี้ เชื่อว่าสามารถเป็นกลางได้จริงนะครับ
อืม
แล้วทำไมปูตินถึงได้ให้ความไว้วางใจกับตุรกีทั้งที่เป็นสมาชิก NATO
ครับ
แน่นอนว่าตุรกีนี่เป็นทางออกทะเลดำนะครับของทาง fleet หรือว่ากองเรือรัสเซีย
ครับ
เพราะว่าทะเลดำก็อยู่คั่นระหว่างเขาสองพื้นที่นะครับ
อืม
เอ่อเห็นไหมครับเรเซป ทอยิป แอร์โดอันนะครับ คนนี้ต้องบอกว่าในช่วงปี สองพันสิบห้า เกิดเหตุการณ์ ถ้าใครจำได้ช่วงนั้นนะโฟกัสโลกไปอยู่ที่ไหนครับ ซีเรียครับ
อา
ในช่วงที่มีการต่อต้านนะครับประธานาธิบดีบัชเชียร์อัลอาซาดมีกลุ่ม
อาวุธเคมี ครับ
ไอ เอส ณ เวลานั้นจะมีกองกำลังนะครับจากหลายส่วน NATO ก็ดีสหรัฐอเมริกาก็ดี
ครับ
แล้วก็รัสเซียด้วยเข้าไปปฏิบัติการ
ครับ
ทีนี้ตุรกีเองครับมีพื้นที่ติดกันกับซีเรียนะครับ ณเวลานั้นทุกประเทศ
อืม
alert ครับ ผมใช้คำว่าเตรียมพร้อมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินก็ตามแต่เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาในซีเรียช่วงเวลานั้น
ครับ
ในช่วงนั้นเกิดเหตุการณ์แบบนี้ รัสเซียได้มีการส่งเครื่องบินรบคือซู ยี่สิบเก้า ขึ้นไป
โอ้โฮ
นะครับ แล้วก็บินอยู่บนน่านฟ้า
ครับ
ผลที่เกิดขึ้นครับ ทางด้านเจ้าหน้าที่นะครับทหารอากาศกองทัพอากาศของตุรกีบอกว่ามีเครื่องบินหนึ่งลำดูแล้วเป็น jet fighter เข้ามาในน่านฟ้าของเรา เอฟ สิบหก เอส ของเขายิงสอยลงไป
อืม
เครื่องบินลำนั้นซู ยี่สิบเก้า ตกลงมีนักบินตายสองคนครับ
ครับ
ณ เวลานั้นตุรกีบอกว่าก็เป็นเรื่องปกติใครเข้ามาในน่านฟ้าผมอะหน้าตามันเป็นเครื่องบินรบอะคุณจะให้ปล่อยผ่านไปได้ยังไง
ครับ
ผมเชื่อว่าแอร์โดอันคงพูดไม่ผิดนะฮะแต่ปูตินเห็นตรงข้ามครับ
ครับ ครับ
แอร์โดอันไม่ใช่ เครื่องบินลำนั้นมิได้เข้าสู่น่านฟ้าของท่านเราบินอยู่ที่น่านฟ้าสากลคุณต้องการเป็นปฏิปักษ์กับเราหรือ
โอ้โฮ
เอาเท่านี้ถ้าท่านเป็นแอร์โดอันท่านทำไงครับ แอร์โดอันก็ต้องต่อสายแล้วก็เดินทางไปหาปูตินที่มอสโก
เครียดเลย ครับ
ในการพูดคุยนะครับเพราะครั้งนั้นถือว่า
อืม
heat ร้อนแรงมาก
ครับ
ว่าไปแล้วครับทางด้านปูตินเองก็คงจะอยากได้ตุรกีเป็นเพื่อนไหมครับ
อืม
โอเคว่าด้านหนึ่งสัญญานุภาพสูงมากคือปูตินต้องบอกนี่นะบางคนบอกโอ้ยท่านปูตินนี่ทำไมดูตัวเล็ก
ครับ
ท่านคือผู้นำที่ตัวเล็กที่สุดคนหนึ่งโลกนะ
อ๋อ
หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรท่านแอร์โดอันคือสูงที่สุดคนหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรจะมีจะมีข้อมูลอันที่เขาชอบมากจัดลำดับตามความสูงนะฮะ
พูดถึง อ๋อ ตามความสูงครับ
แต่ว่าเป็นบุคคลที่ต้องบอกว่าในช่วงเวลานั้นบอกแบบนี้แอร์โดอันท่านก็จะต้องเดินทางไป
ครับ
แล้วไปพูดคุยมีความหมายว่าอะไรครับท่าทีของตุรกีเป็นกลางขึ้นมาเลยครับ
อ๋อ
เพราะนั้นเป็น NATO ก็จริงนะครับแต่เป็น NATO ที่เหมือนกับเคยมีแผลใจกันมาในช่วงปี สองพันสิบห้านะครับเรื่องของซู
ครับ
ยี่สิบเก้า กับ เอฟ สิบหก เอส ก็ผมใช้คำนี้แล้วกันกองทัพอากาศตุรกีใช้ เอฟ สิบหก แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าเขาอยู่ข้างนาโต้นะครับถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ไปยิงซูเข้าไม่ว่าภาพนั้นคงจะไม่มีใครสามารถจับภาพได้แต่ว่าเรดาร์บอกชัดเจนว่าคงจะไม่ได้บินในน่านฟ้าแต่ว่าปูตินก็ไม่เชื่อมันนำไปสู่สถานการณ์นั้นเพราะฉะนั้นแอร์โดอานเลยได้รับความเชื่อถือไม่ใช้คำนี้จากทั้งสองฝ่ายคือฝั่งนาโต้นำโดยสหรัฐอเมริกาซึ่งเดี๋ยววันนี้เขาก็จะคุยกับโจไบเดนผ่านทาง
โทรศัพท์
ออนไลน์หรือโทรศัพท์ก็ตามแต่อีกด้านหนึ่งเขาก็จะเป็นการเป็นคนเป็นกลางนะครับในการที่จะต้อนรับรัฐมนตรีต่างประเทศทั้งสองฝ่ายในการพูดคุยกันนี่ก็คือสาเหตุแหละครับว่าทำไมทางด้านตุรกีถึงได้เดินหน้าเข้ามาแล้วก็เป็นตัวกลางส่วนที่ว่าจะเดินหน้ากันได้อย่างไรนะครับเพราะตอนนี้ไม่มากก็น้อยหากว่าเราไปดูตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ทุกคนตกใจมาก
ครับ
มันเขียวขจีมาก
มันบวกขึ้นมา ใช่ครับ ผมยังตกใจเลยอะ <chuckles>
ปกติเมื่อวานถึงเขาบอกสีเขียวเนี่ยซับใช่ไหมฮะเมื่อวานวันพุธพอดีเลยนะ
ครับ ครับ
ตลาดหุ้นนี้ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นสหรัฐก็ดีตลาดหุ้นยุโรปซึ่งบอกว่าที่ผ่านมาตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยตกระเนระนาดเพราะว่าอยู่ใกล้สงครามที่สุดเมื่อวานนี้นะครับดัชนีของ
ใช่ครับ
ดัค ก็คือดัชนีของเยอรมันเป็นครั้งแรกในรอบไม่รู้กี่สิบปีแล้วครับปรับตัวขึ้นวันเดียว
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด จุดครับ
ครับ
ถือว่าสูงมากๆเพราะฉะนั้นบรรยากาศดูค่อนข้างคลายตัวไปแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะคาดหวังอีกก้าวสำคัญได้อีกหรือไม่นะครับออฟครับ
ครับ